สวัสดีค่ะ เนยค่ะ ที่ปรึกษาการขายรถใช้แล้ว summit Honda สาขาบางนากม สี่จุดห้า ค่ะ วันนี้เนยมีเจ้า Civic คันนี้ค่ะ มานำเสนอลูกค้าค่ะ เจ้า Civic คันนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น Civic หนึ่งจุดแปด E ปี สองพันสิบแปด ค่ะ รถสวยมาตรฐานเทียบเท่ามือหนึ่งเลยค่ะ รถสวยมากไมล์แท้ เดี๋ยวเนยจะพาไปชมกันนะคะ ว่าเจ้า Civic คันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้ชมเจ้า Civic คันนี้ไปแล้ว รถสวยตามที่เนยแจ้งเลยไหมคะอ่าไมล์แท้ค่ะลูกค้า ลูกค้าสามารถเช็คประวัติรถได้ทุกคันค่ะ ตอนนี้นะคะสำหรับโชว์รูมเราค่ะ มีแคมเปญดีๆสำหรับลูกค้าเครดิตดี ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็รับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดห้าเก้า ค่ะ เราสามารถผ่อนได้นานสูงสูงสุดเลยนะคะ ลูกค้าถึง เจ็ด ปีเลยค่ะ อ่าแล้วก็โชว์รูมของเราค่ะ มีทั้งหมด สาม ที่ มีที่พัฒนาการหัวหมาก แล้วก็ที่เปิดใหม่ตอนนี้เลยค่ะ เป็นสาขาบางนากม สี่จุดห้า ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจชมรถของเรานะคะ สามารถโทรเข้ามานัดหมายก่อนได้ค่ะ เราจะได้ทราบว่าลูกค้าสนใจคันไหนรถอยู่ที่ไหนนะคะ เราจะได้แจ้งได้ชัดเจนค่ะสำหรับวันนี้นะคะเนยขอจบการนำเสนอเจ้า Civic หนึ่งจุดแปด อี อ๋อเนยลืมค่ะ <laughs> ราคาเจ้าคันนี้ค่ะ อยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้ารีบเข้ามาชมกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ เนยต้องขอตัวลาก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ